ทรงเหนื่อยไหมเพคะ พระธิดาสโหนน้อย
เราร้อนใจเราทำหายาวิเศษให้เสด็จแม่มากกว่า
น้องเป็นห่วงลูก แล้วยาวิเศษมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ปกป้องพิดาสโหนน้อยแล้ว
อย่าอย่านะ
เราฝันร้ายถึงอสูรตัวหนึ่ง
หนทางแก้ไขก็คือฝ่าบาทจะต้องส่งองค์รัชทายาทไปร่ำเรียนที่สำนักของท่านนักพรต
ผู้มีพระคุณของฉันหนูน้อย ข้าชื่อ
กุลาแสนสวย
ชื่อกุลาเหรอ
กุลาแสนสวย ไม่ใช่กุลาเฉยๆ
ทำไมวิจิตรจินดาต้องมายุ่งกับเรื่องนี้ด้วย อสูรร้ายมันไปเกี่ยวอะไรกับลูกล่ะ
ข้าเป็นผู้มีพระคุณขององค์หญิง องค์หญิงก็ต้องทำตามเข้าใจไหม
สวยกว่าแม่กุลาไม่มี